สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ AEY Auto Import Channel นะครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับอ้นเป็นอะไรไปไม่ได้นะครับ กับการรีวิวรถมือ 2 ในโครงการ Win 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 กับ AEY Auto Import ครับ วันนี้เรายกรถครอบครัวนะครับ มาอัปเดต ให้ชมกันนะครับว่าเหลืออะไรบ้างในสต็อก และวันนี้มีรถเข้าใหม่มา 1 คันกับเจ้า Alphard X Hybrid คันนี้นะครับ สภาพบอกได้เลยครับ ใกล้เคียงรถป้ายแดงมากๆ ใครหาอยู่ ตรงนี้คือจังหวะที่ดีมากๆนะครับ และอีก 2 คันในวันนี้ก็จะเป็น Vellfire X Hybrid คันนี้ก็สภาพใกล้เคียงป้ายแดง เช่นเดียวกันนะครับ สีดำหล่อกันเลยทีเดียว และคันสุดท้ายในวันนี้ไฮไลท์กับราคาเริ่มต้นเพียง 1.89 ล้านบาท กับ Alphard SC 2015 ทั้ง 3 คันนี้นะครับ มือเดียว ทั้ง 3 คันประวัติชัดเจนดังนั้น เป็นโอกาสที่ดีนะฮะ ใครที่กำลังมองหารถครอบครัวที่จะเอาไปใช้เที่ยวในเทศกาลตรุษจีนที่กำลังจะมาถึงนะครับเอาละฮะวันนี้เริ่มจากคันที่เป็นไฮไลท์เข้ามาใหม่ก่อนเลยกับเจ้า Alphard X Hybrid คันนี้นะครับ เป็นรถปี 19 จดทะเบียน 2020 นะครับ และคันนี้เนี่ยวิ่งมาเพียง 30,000 กว่ากิโลเท่านั้นเองเจ้าของมือเดียว โดยสเปคของเจ้า X Hybrid นะครับ เป็นเครื่องยนต์ 2,500 ซีซี 4 สูบนะครับ 196 แรงม้า และมาด้วยระบบขับเคลื่อนที่เรียกว่า E4 นั่นเองก็คือเป็นขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ โดยมีระบบมอเตอร์ไฟฟ้ามาช่วยขับเคลื่อนเพิ่มนะครับ แต่ไฮไลท์ของเจ้าระบบไฮบริดนะครับใน Alphard เนี่ยมันอยู่ตรงที่มีการวางแบตเตอรี่นะครับกึ่งกลางของตัวรถนะครับ ส่งผลทำให้รถเนี่ยมีศูนย์ถ่วงที่ต่ำทำให้รถเนี่ยเกาะถนนได้ดีขึ้น และก็นุ่มนวล เพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับ นี่คือข้อดีของเขาและสุดท้ายเลยข้อดีของเขาคือ ในตัวไฮบริดนะครับสามารถทำตัวเลขอัตราการสิ้นเปลืองนะครับ การกินน้ำมันนะครับดีสุดเลยนะครับอยู่ที่ 18 กิโลลิตรกันเลยทีเดียวนะครับถ้าเทียบกับตัวเบนซินล้วนเนี่ยเบนซินล้วนจะทำได้อยู่แค่ 14 กิโลลิตร และก็ในตัวไฮบริดนะครับวงเลี้ยวจะแคบกว่านะครับ ของรุ่นตัวเบนซินนะครับนี่แหละครับคือข้อดีและที่สำคัญนะครับในทั้งสองคันนี้ ได้ราคาที่บอกได้เลยครับว่าดีมากๆถ้าเทียบกับปีรถนะครับเอาละฮะเราจบการไปเรื่องของสเปคเครื่องยนต์และก็ตัวบอดี้แล้วก็ระบบขับเคลื่อนแล้วนะครับเรามาดูกันว่าในตัว Alphard นะครับมีความแตกต่างจาก Vellfire อย่างไรบ้างนะครับอันดับแรกคือกระจังหน้าเห็นไหมครับกระจังหน้าของเขาเนี่ยก็จะเป็นสไตล์คล้ายๆกับบางคนก็เรียกกันว่า Optimus Prime นะครับมันเหมือนนะเหมือนจริงๆนะคล้ายๆ Optimus Prime เลยนะฮะแล้วก็ตรงนี้นะครับเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับตรงนี้นะครับซึ่งในโฉม ตัวนี้นะครับตั้งแต่ 2019 ขึ้นมานะครับก็จะเป็นฟังก์ชัน Auto Headlight Beam ก็คือปรับไฟสูงต่ำอัตโนมัติด้วยเช่นเดียวกันนะครับในตัว X Hybrid เนี่ยเริ่มต้นเลยจะให้มากับล้อนะครับ16 นิ้วนะครับ ซึ่งส่วนตัวอ้นเองเนี่ยใน 16 นิ้วตัวนี้ ถ้าขับรถที่ไม่ได้ความเร็วสูงมากนะครับขับกันอยู่แถวๆประมาณ 120 เนี่ยค่อนข้างนุ่มและลงตัวมากๆอันนี้คือชอบส่วนตัวเลยนะครับและถัดมาครับมาด้วย สรุปนะฮะสรุปด้านหน้านะครับเป็นแมนนวลนะครับยกเปิดเพื่อดูดกลิ่นภายในรถออกนะครับแล้วมีสรุปด้านหลังนะครับเป็นไฟฟ้านะครับสามารถเปิดปิดได้นะครับเท่านั้นยังไม่พอนะครับระบบเนี่ยกุญแจเป็นระบบ keyless นะครับสามารถที่จะเดินเข้ามาปุ๊บแล้วก็เปิดได้เลยหรือประตูเปิดทาง ประตูหลังนะครับเป็นประตูสไลด์ไฟฟ้า2บานนะครับแล้วก็สามารถเปิดได้จากการกดเพียงแค่นิ้วเดียวนะ นี่ครับเปิดเข้ามานะครับแล้วก็ปิดแบบนี้นะครับ เอาละฮะเรามาดูด้านท้ายต่อนะฮะ ใน Alphard นะครับไฟท้ายเนี่ยมันจะเป็นเอกลักษณ์เป็นไฟทับทิมสีแดงแบบนี้นะครับขึ้นแบบนี้นะครับนี่ครับเป็นไฟ LED แล้วนะครับและก็โลโก้ตรงนี้ครับเป็นตัวบ่งบอกว่าเป็นระบบขับเคลื่อน E4 นะครับ Hybrid E4 นะครับตรงนี้ที่ จะมีติดเข้ามากับตัว Hybrid นะครับไม่ว่าจะเป็นตัว X Hybrid หรือตัว Top Hybrid นะครับเอาละฮะเราไปดูภายในกันต่อนะครับ คันนี้สภาพสวยมากๆเลยอย่างที่แจ้งไปนะ เปิดมาปุ๊บภายในเบาะนะครับจะเป็นเบาะผ้าผสมกับอาคันทาร่าดังนั้นเนี่ยจะเพิ่มช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนที่ดีแล้วก็ส่วนตัวอ้นเองเนี่ยภายใน รถเนี่ยสีครีมเนี่ยเวลาเราขับทางไกลเนี่ยมันรู้สึกว่าไม่อึดอัดนะครับแล้วก็โล่งโปร่งสบายอันนี้คือความรู้สึกส่วนตัวนะครับจากที่ตัวเองได้ใช้รถเบาะภายในสีครีมแบบนี้นะครับคือชอบถามว่าในการดูแลรักษาจะยุ่งยากไหมส่วนตัวอ้นเองบอกได้เลยครับไม่ต้องไปซีเรียสขนาดนั้นเพราะณวันนี้การที่ใช้เบาะแบบนี้นะครับ เราสามารถที่จะออกแบบว่าซื้อเสร็จปุ๊บใช้ไปเลยครับสัก3ปี4ปีแล้วเราค่อยมาหุ้มหนังใหม่ทั้งคันเป็นหนัง Nappa ทั้งคันแบบนี้ก็ได้นะครับราคาแบบเดี๋ยวนี้ราคาถูกมากนะครับแล้วแต่หรือบางคนจะออกรุ่นนี้เพราะว่าราคามันไม่แรงและเอาไปหุ้มเบาะหนัง Nappa ทั้งคันอันนี้ก็ทำได้ซึ่งตัวอ้นเองอ้นก็แนะนำลูกค้าหลายท่านและ ลูกค้าหลายท่านก็เลือก option แบบนี้ครับคือประหยัดเงินแล้วก็ได้ใช้ของที่ดีด้วยนะครับเอาละเรามาดูเลขไมล์กันนะ คันนี้นะฮะ สภาพคือสวยจริงๆเนี่ยโอ้โหกิ๊บเลย พวงมาลัย ยังสากอยู่เลยนะเบาะไม่มียับเลยนะ กิ๊บจริงๆนะอ่ะมาดูเลขไมล์กัน คันนี้วิ่งมาเท่าไหร่กันนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะ 39,549 กิโลแล้วก็เพิ่ง service มา นี่ next service นะครับจะอยู่ที่ 47,000 ก็แสดงว่าเขา service มาตอน 37,000 นะครับคันนี้ประวัติ service ศูนย์โตโยต้า นะครับดังนั้นเนี่ยใครได้ไปเนี่ยอุ่นใจ 100% นะครับคันนี้ไมล์แท้ 100% แน่นอนแล้วก็ดูแลมาดีด้วยนะอันนี้คือเรื่องแรกนะครับและอย่างที่อ้นบอกไปว่าเป็นระบบ auto headlight เนาะก็คือถ้าเรากดตรงนี้ auto นะครับแล้วไฟตรงเนี้ย บิดมา auto เช่นเดียวกันนะ แล้วก็กดลงไปปุ๊บนี่ ตรงนี้มันจะขึ้นมา auto เนี่ยแหละครับที่เวลาสังเกตดูว่าไฟ auto headlight beam มันมีฟังก์ชันมากับตัวรถไหมให้ดูแบบนี้นะครับเอาละฮะถัดมา ตัวนี้ มีอะไรเพิ่มอีกนะครับมี Cruise Control นะครับตรงนี้ใน Cruise Control เนี่ย ในโฉมตัวนี้มันเป็น Radar Cruise Active แล้วนะครับเป็น Radar Cruise Control นะครับก็คือใช้สามารถที่จะรักษาระยะของคันหน้าได้เห็นไหมมันจะมีอยู่3ขีดแบบนี้นี่นะครับอันนี้เป็นฟังก์ชันของโฉมนี้นะครับ <coughs> จอหน้า มีการปรับเปลี่ยนนะครับเป็นจอ Android แล้วนะครับก็ใช้งานง่ายนะครับรองรับ YouTube นะครับรองรับ นะครับแอปพลิเคชันหลายหลายอย่างแล้วก็รองรับตัวแผนที่นะครับ แผนที่ขึ้นมาเป็น Google Map เลยนะครับหลังคาอย่างที่แจ้งมาแล้วว่าใช้สำหรับในการดูดอากาศออกนะครับก็ผลักขึ้นปุ๊บมันจะดูดเวลาเราวิ่งเนี่ยมันจะดูดอากาศภายในรถที่มีกลิ่นเหม็นๆเนี่ยออกไปนะครับแล้วเวลาปิดเราก็ปิดแบบนี้แล้วก็มีม่านให้อีกชั้นหนึ่ง โอ้ดีลงตัวนะครับเอาละฮะด้านหน้าก็ประมาณนี้เราไปดูด้านหลังกันว่าประโยชน์ใช้สอย จากพื้นที่ของเบาะ แถวที่2เนี่ยเป็นอย่างไรกัน ในเบาะเนี้ยส่วนตัวแล้วกันนะครับ คือ ชอบตรงที่ เขาสามารถที่จะปรับตัวเบาะ นะครับ แบบนี้ แล้วก็มันจะมีจังหวะ ให้ออกไปซ้ายขวาได้เดี๋ยวนะครับ ต้อง เล่นจังหวะมันนี่สไลด์ละ ปั๊บ นี่ฮะ ถามว่ามันดียังไงมันดีตรงที่ครอบครัวไหนที่มีลูกเล็กเนาะ คุณแม่นะครับไปรับคุณลูกนะครับสักสองท่านแล้วกันหรือท่านเดียวก็ได้อ่ะเราก็ชิดเบาะตัวนี้เข้าหากันนะครับแล้วก็วาง เป็นผ้าห่มก็ได้อะไรก็ได้นะฮะให้กับน้องเขานะครับก็ใช้งานค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ข้อดีของเบาะรุ่นนี้อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่า เขาจะ พื้นที่มันจะกว้างกว่าตัวมิกกี้เมาส์เพราะว่ามิกกี้เมาส์เนี่ยมันจะมีแขนตรงนี้เพิ่มขึ้นมาสองข้างเลยทำให้พื้นที่ในการที่จะใส่เก้าอี้ที่เรียกว่า ISOFIX หรือว่าเก้าอี้สำหรับเด็กเนี่ยตรงเนี้ยที่จะใส่เข้าไปเนี่ย ISOFIX เนี่ย มันแคบนะครับในตัวที่เป็นมิกกี้เมาส์ดังนั้น อ้น wrap up ให้เลยนะครับ ใน Alphard X Hybrid เหมาะสำหรับใครเหมาะสำหรับ คุณพ่อคุณแม่นะครับที่มีน้องเล็กๆนะครับแล้วต้องมีคาร์ซีทไปด้วยนะครับตรงนี้คือใช้งานได้ดีแล้วก็เวลาที่เรามีพี่เลี้ยงไปอีกคนหนึ่งให้พี่เลี้ยงนั่งดูแลด้านหลังก็ยังได้นะครับหรือถ้ามีลูกคนเดียว ลูกเรานั่งตรงนี้นะครับเรานั่งตรงนี้พี่เลี้ยงนั่งข้างหลังนะครับอันนี้คือ work สุดๆนะครับเอาละฮะนะฮะสรุปนะฮะ เป็นสรุปไฟฟ้านะครับแล้วก็คันนี้มีจอ 15 นิ้วตรงกลางมาเพิ่มให้ด้วยนะครับขออนุญาตเปิดให้ดูนะ ฮะนี่อ่ะดูได้เลยนะครับ ก็ ถือว่าลงตัวนะครับแล้วก็การใช้งานฟังก์ชันเนี่ยค่อนข้างครบนะครับตรงนี้นะครับสุดท้ายเราไปดูที่ราคากันนะครับว่าเป็นอย่างไรประวัติคันนี้ก็ถือว่าชัดเจนมากๆนะครับ เอาละฮะที่สำคัญเนี่ยเวลาข้อมูลเนี่ยที่เขาเข้าศูนย์โตโยต้าเหตุผลเพราะว่าลูกค้าบางท่านเนี่ยเขาอยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่สะดวกที่จะเข้ามา service ที่ AEY นะครับก็เอาผ่านเนี่ยก็สามารถที่จะเข้าศูนย์บริการของโตโยต้าได้ทั่วประเทศนะครับอันนี้ confirm เลยนะครับจากป้าย tag เพิ่ง service มานะครับย้ำนะครับรถปี 19 จดทะเบียน 2020 นะครับมือเดียวนะครับราคาเพียง 2,590,000 บาทเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับผ่อนเดือนละ 47,000 บาท 72 งวดส่วนใคร ที่ อยากผ่อนยาวกว่านี้นะครับก็ได้สูงสุดอีก step หนึ่งก็คือ 84 งวดนะครับแต่ยังไงก็ขอดูเรื่องของเครดิตกันก่อนนะครับเอาละฮะจบกันไปแล้ว 1 คันกับ Alphard X Hybrid นะครับถัดมาครับเราอยู่กันกับเจ้า Vellfire X Hybrid นะครับคันนี้เป็นรถปี 2020 นะครับจด 20 นะครับแล้วก็ตัวนี้เรื่องสเปคไม่แตกต่างกันกับ Alphard X นะครับเอาละขออนุญาตยืนตรงกลางนะครับเทียบดู นะครับ นี่คือ Alphard X นี่คือ Vellfire X นะครับ สิ่งที่เหมือนกันคือ 1 เครื่องยนต์ตัวเดียวกัน 2,500 ซีซี 4 สูบนะครับ 196 แรงม้า ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ ประหยัดน้ำมันเท่ากัน 18 กิโลลิตรนะครับ ช่วงล่างตัวเดียวกันนะครับ แตกต่างกันตรงที่ กระจังหน้าไฟหน้าและก็ไฟท้ายนะครับ Alphard เป็นแบบนี้นะครับ Vellfire จะเป็นแบบนี้เอาละฮะมาดูรายละเอียด Vellfire กันนะครับ ใน Vellfire นะครับ สังเกตไหมไฟเนี่ยเขาจะเป็น 2 ชั้นแบบนี้ แล้วก็จะเป็นไฟสีฟ้านะครับโปรเจคเตอร์เหมือนกันนะครับ แล้วก็มีตรงนี้อีกชั้นหนึ่ง นี่คือเอกลักษณ์ของตัว Vellfire นะครับ แล้วหน้าเนี่ยโครเมียมเขาจะไม่ได้เป็นหน้าเต็มเหมือนกับ Alphard นะครับ แต่คันนี้มีอะไรของแต่งเพิ่มเติมคือที่เราเห็นตรงนี้คือกล้อง 360 องศา เจ้าของเก่าคือติดตั้งเพิ่มขึ้นมานะครับ คันนี้ก็ถือว่าได้ของแต่งเพิ่มนะครับ เรื่องกล้องแล้วหนึ่งอย่างนะ ส่วนล้อนะครับ คันนี้เจ้าของเก่านะครับ มีการอัปเกรดล้อเป็นล้อ 18 นิ้ว เป็นล้อของรุ่น SC นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันก็คือ 16 นิ้วเหมือนกันกับเจ้า Alphard นั่นแหละ แต่เขามาเปลี่ยนเพิ่มพร้อมยางชุดใหม่นะครับ ใครได้คันนี้ไปก็คุ้มตรงที่ 1 ได้กล้อง 360 2 ได้ชุดล้อเป็นออกดูสปอร์ตเข้ากับตัวรถนะครับ หลังคาสรุปมีเหมือนกัน นะครับ สรุปหน้านะครับ สรุปหลังมีเหมือนกัน กุญแจ keyless เหมือนกันนะครับ finger key ตรงนี้เปิดประตูได้จากนิ้วเหมือนกันนะครับแต่ที่สำคัญคือไฟท้ายเรามาดูไฟท้ายเลยนี่อย่างที่อ้นแจ้งมาแล้วนะครับ นี่คือ Vellfire นะครับ Vellfire เนี่ยเขาจะออกแบบเป็นไฟท้ายสีขาวเป็น LED 1 ชุด 2 ชุดนะครับ จริงๆแล้วมันเป็น 3 ชุดเนาะ1ชุด 2 ชุด 3 ชุดตรงนี้นะครับเนี่ยครับเราวิ่งกลางคืนเนี่ย Vellfire มันก็จะดูออกสปอร์ตหน่อย ดังนั้นสิ่งที่จะตอบโจทย์จากคนที่ชอบรถตู้สปอร์ตก็ต้องมาเลือกตัว Vellfire วันนี้ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับ ที่อ้นเอาตัว Alphard และ Vellfire มาเทียบกันให้เห็นเลยว่ามันแตกต่างกันยังไง ย้ำนะครับ รถมือสองตรงนี้เป็น body ที่เราเรียกกันว่า 30 นะครับ นี่ฮะคือความแตกต่างนะครับอ่ะเรามาดูรายละเอียดภายใน มาดูภายในกันเนาะคันนี้วิ่งมา 29,513 กิโลนะครับ สตาร์ทปุ๊บเนี่ยเครื่องยนต์ยังไม่สตาร์ทเหตุผลเพราะว่าตัวแบตเตอรี่ไฮบริดเนี่ยมันยังเพียงพออยู่นะครับในโฉมปี 19 นะครับมันจะมีรายละเอียดเพิ่มขึ้นนะครับ ดูที่กระจกตรงนี้นะครับเราเรียกกันว่า Blind Spot นะครับจะมีออปชันนี้เพิ่มขึ้นมา โทษทีฮะ อันนี้คือโฉมปี 2020 นะ ในผลิตโมเดลผลิตเนี่ย 2020 จะมี Blind Spot เพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับแล้วก็จะมีตัวรักษาเลน นะครับ เครื่องยนต์สตาร์ทแล้วเนาะแบตเตอรี่ low นะครับรักษาเลนเพิ่มขึ้นมาอันนี้เป็น2ออปชันและออปชันที่3คือกล้อง Digital Inner Mirror อันนี้คือรถปีผลิต 2020 ขึ้นมาก็จะมีออปชันตรงนี้เพิ่มขึ้นมานะครับส่วนหน้าจอมีการอัปเกรดเป็น Android เหมือนกันนะครับ แล้วก็กล้องเป็น 360 องศา นะครับ นี่ฮะ อันนี้คือติดตั้งเพิ่มขึ้นมานะครับ เนี่ยฮะในโมเดล 2020 นะก็จะมีหลักๆออปชันที่เพิ่มขึ้นมาประมาณนี้แล้วก็มีไปดูตรงนี้ด้านหลังเหมือนกันเป๊ะเลยทุกอย่าง นะครับก็คือโมเดล 19 กับโมเดล 20 เนี่ยภายในเหมือนกันทุกอย่างแตกต่างกันที่ออปชันระบบ safety ที่มีเพิ่มขึ้นมานะครับตรงนี้เอาละฮะคันนี้เลยเร็วเลยนะครับเอาละเดี๋ยวไปดู wrap up กันว่าราคาแล้วก็ rate ผ่อนข้อเสนอเป็นอย่างไรบ้างนะครับเชิญด้านหน้าเลยครับสวยมากๆเลยนะฮะคันนี้ย้ำนะครับคันนี้ Vellfire X Hybrid นะครับรถปี 2020 นะครับ คันนี้วิ่งมาเพียง 29,000 กิโลนะครับราคาให้ไปเท่ากันแล้วกันนะครับ 2,590,000 บาทเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับแล้วก็ผ่อนสูงสุดเนี่ย84 งวดนะครับใครสนใจยังไงก็ทักทายกันเข้ามานะครับกับเบอร์ 025874666 และเบอร์ 086 668 1999 ครับยังไงถ้าใครดูอยู่แล้วสนใจอยากได้รายละเอียดเพิ่มนะครับทักเข้ามาในแชทนะแล้วเดี๋ยวอ้นจะให้แอดมินนะครับตอบกลับแล้วก็ให้ฝ่ายขายนะครับติดต่อในการให้รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับบอกได้เลยว่า2คันนี้คือคัดมาแบบโดยเฉพาะเลยถ้าใครสนใจก็รีบเลยนะครับตรงนี้สุดท้ายไฮไลท์ราคาดีๆนะครับคันนี้เลยกับเจ้า Alphard SC นะครับปี 2015 นะครับหน้ามันก็จะเป็นแบบนี้แต่เครื่องยนต์เนี่ยตั้งแต่ปี 2015 จนถึงปี 2023 นะครับใช้เครื่องยนต์ตัวเดียวกันเครื่องช่วงล่างตัวเดียวกันนะครับก็คือเป็นเครื่องยนต์เบนซินล้วนนะครับ 2,500 ซีซี 4 สูบนะครับ 182 แรงม้าเป็นขับเคลื่อนล้อหน้านะครับนี่คือตัวสเปคของตัวเครื่องยนต์นะครับแล้วก็ในรายละเอียดเนี่ยก็จะเป็นโปรเจคเตอร์นะครับตรงนี้ 3 ดวงนะครับของตัว SC Package นะครับแล้วก็ล้อนะครับจะเป็นล้อลายนี้นะในโฉมปี 2015 นะครับล้อ 18 นิ้วเช่นเดียวกันนะครับหลังคามีเหมือนกันครับหลังคาหน้าแล้วก็หลังคาหลังนะครับหลังคาซันรูฟนะครับกุญแจเป็น keyless เหมือนกัน นะครับแล้วก็ finger open ตรงนี้เหมือนกันนะครับมาดูด้านท้ายนี่คือปี 15 นะครับก็จริงๆแล้วในปี 15 กับปี 18 ขึ้นไปเนี่ยมันจะแตกต่างกันนิดนึงแถวๆตรงนี้นะครับนอกนั้นเนี่ยแทบจะเหมือนกันหมดเลยนะครับก็รายละเอียดคือ แทบจะไม่ต่างนะครับในเรื่องของ ระบบต่างๆนะครับแล้วก็ body แล้วก็เครื่องยนต์นะครับเอาละฮะเรามาดูกันคันนี้นะครับแต่มันได้ในเรื่องอะไรมันได้ในเรื่องของตัวเบาะนะครับเพราะว่าบางคนเนี่ยไม่ชอบเบาะสีครีมคันนี้เป็นเบาะสีดำออกเป็นเทาเข้มนะครับก็จะเป็นอันนี้จะเป็นเบาะ Alcantara ทั้งคันไม่ใช่ผ้านะครับ Alcantara นะ ดังนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นเกรดที่เหนือมาจากตัว X เพราะตัว X เนี่ยจะเป็นตัวผ้าตัดกับ Alcantara แต่ตัวนี้คือ Alcantara หมดเลยนี่ฮะ นี่ตรงนี้คือ Alcantara นะครับและตรงนี้เป็นเบาะหนัง Nappa เห็นไหมด้านข้างเป็น Nappa นี่ครับคือเบาะมิกกี้เมาส์เบาะมิกกี้เมาส์ก็จะเป็นแบบนี้ซึ่งถ้าใครใช้ ISOFIX เนี่ยมันถามว่าใส่คาร์ซีทได้ไหมใส่ได้แต่ว่าอาจจะลำบากนิดนึงเพราะว่ามันมีเท้าแขนตรงนี้สองข้างเพิ่มขึ้นมานะครับแล้วก็ใน SC เนี่ยเบาะคู่กลางก็จะเป็นไฟฟ้านะครับตรงนี้คู่นี้เป็นไฟฟ้าแล้วก็คู่หน้าเป็นไฟฟ้าด้วยนะครับเดินหน้าถอยหลังได้นี่เอาละฮะมีอะไรไฮไลท์เพิ่มเติมเรามาดูกันเนาะคันนี้มือเดียวนะครับเป็นรถใช้งานคือเป็นรถลูกค้านะฮะของAEY นี่แหละครับเขาเชิญเข้ามานะครับแล้วก็รับคันใหม่ในโฉมปี 40 ไปดังนั้นเนี่ยเรื่องการ service ของคันนี้คือไว้ใจได้ 100% นะครับแล้วก็นี่เหมือนกันเลยเช่นเดียวกันนะครับนี่ next service 139,196 นะครับเลขไมล์ปัจจุบันอยู่ 132,155 กิโลนั่นหมายความว่าคันนี้เรื่องการดูแล อย่ามองที่เลขไมล์และก็อย่าลืมว่าคันนี้มันเป็นรถปี 15 ดังนั้นเลขไมล์ขนาดนี้ใช้วิ่งกรุงเทพอุดรนะครับใช้งานนะครับแล้วก็เป็นรถมือเดียวนะครับผมก็ถือว่าเป็นการดูแลที่สมเหตุสมผลและไว้ใจได้นะครับอันนี้คือตรงไปตรงมาแน่นอนแล้วก็สำคัญคือรถแสนโลเนี่ยอันดับแรกขึ้นมาต้องจับตรงนี้ก่อนซูมที่มือผมนะฮะตอนนี้สตาร์ทเครื่องอยู่นะ พวงมาลัยไม่มีสั่นเลยกึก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 คือถ้าเกิดพวงมาลัยมันรู้สึกว่ามันสั่นเนี่ยแสดงว่าแท่นเครื่องเนี่ย ยางแท่นเครื่องเนี่ยไปแล้วนะครับแต่คันนี้คือแบบดูแลมาดีมากแน่นเลยนะครับใครได้ไปคือพร้อมใช้งานไม่ต้องไปซ่อมต่อนะ คันนี้นะแล้วก็มีตัวนี้ไม่ได้เป็นเรดาร์ cruise เป็น cruise ธรรมดา cruise control ธรรมดานะครับก็ออปชันที่หายไปก็มีอยู่แค่ blind spot lane change digital inner mirror นะครับมีแค่นี้นอกนั้นก็ same เหมือนกันหมดดังนั้นถ้าใครไม่ได้ติดเรื่องออปชันและต้องการราคาดี รถพร้อมใช้งานราคาแบบสวยเลยคันนี้คือตอบโจทย์เลยนะครับเอาละฮะหน้าจอก็เป็น Pioneer มาเรียบร้อยแล้วมีจอกลางมาให้ด้วยคันนี้อยากดูใช่ไหมว่าถ้าเรานั่งเบาะมิกกี้เมาส์เนี่ยความรู้สึกเบาะมิกกี้เมาส์จะเป็นอย่างไรนะก็จะประมาณนี้เนาะนะฮะนี่รองน่องไฟฟ้าเอนหลังนะครับแต่ว่าเดินหน้าถอยหลังเนี่ยAlphard เขาออกแบบมายังไงก็ต้อง manual มันมีเหตุผลนะครับเหตุผลคือว่าเวลาที่บางคนเนี่ยเขาจะเข้าจากทางนี้ก็สามารถเข้าได้โดยการที่พับเบาะตรงนี้เพิ่มขึ้นมานะครับก็สามารถเข้าได้เพราะว่าบางคนแบบช่องตรงกลางเนี่ยเขาเดินแล้วมันขาอาจจะแบบอึดอัดเนาะตรงนี้นะครับก็สามารถเข้าได้แต่ว่าเข้าด้านหลังเนี่ยก็ต้องตัวเล็กนิดนึงเนาะแล้วก็มีเท้าแขนตรงนี้เอาแล้วฮะเราไปดูราคากันหน้ารถเลยฮะราคาอยู่ที่เท่าไหร่ยังไงรถพร้อมใช้งานราคาน่ารักคันนี้ย้ำนะครับ Alphard SC ปี 2015 นะครับกับ body 30 เช่นเดียวกันสนนราคานะครับย้ำนะครับมือเดียวนะ service มาครบเอาไปเนี่ยไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเลยคือใช้งานได้เลยนะครับสนนราคาเพียง 1,890,000 บาทคันนี้ถ้าเครดิตดีคือฟรีดาวน์ได้แต่ถ้าเกิดว่าเครดิตไม่ค่อยสวยขอดาวน์นิดนึงสักประมาณแสนถึง190,000นะครับใช้เงินออกรถเนี่ยน้อยมากผ่อนสูงสุดเช่นเดียวกันถ้าเครดิตสวยๆก็สูงสุด84 งวดกันไปเลยเอาละฮะช่วงท้ายขออนุญาตทักทายแฟนเพจนิดนึงนะครับเพราะว่าวันไหนที่ไลฟ์รถตู้เนี่ยก็จะมีคนสนใจค่อนข้างเยอะเดี๋ยวขอทักทายกันนิดนึงเผื่อใครอยากจะจับจองจะได้ให้ทางแอดมินเนี่ยช่วย เข้าไปทักทายกันนะครับเชิญชมครับช่วงท้ายครับสวัสดีครับคุณเป็นตินะครับสวัสดีครับคุณลวิตา นะครับสวัสดีครับคุณธนพรนะครับสวัสดีครับคุณ ปุณณะนะครับถ้าสะกดชื่อไม่ถูกอย่างไรเนี่ยขออภัยไว้ด้วยนะฮะสวัสดีครับคุณปิยนุชนะครับ ใครเข้ามาทักทายกันด้วยนะฮะแล้วก็กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับแล้วก็สำคัญก็คือว่า อย่าลืม ในช่วง ปลายเดือนนี้นะครับวันที่ 29 นะครับ อย่าลืมนะครับเดี๋ยวว่าช่วงปลายเดือนนี้ในวันที่ 29 เราจะมี งานนะครับมอเตอร์โชว์นะครับ ที่ เซ็นทรัลระยองนะครับย้ำนะครับเดี๋ยวสิ้นเดือนนี้ในวันที่ 29 มกราคม นะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันที่เซ็นทรัลระยองนะครับก็จะมีรถไฮไลท์นะครับยกไปให้ชาวระยองได้ชมกัน 6 คันด้วยกันนะครับก็จะมีทั้ง Alphard 40 Vellfire 40 นะฮะ Corvette Stingray C8 ตัวเปิดหลังคาได้นะครับ Ford Mustang 2.3 EcoBoost พร้อมโปรโมชั่นพิเศษด้วยนะครับแล้วก็ยังมีรถไฮไลท์ตามไปกันอีกนะครับเอาละฮะก็ ยังไงฝากติดตามกันด้วยนะครับแล้วก็ยังไงก็กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะฮะแล้วเดี๋ยวเจอกันครั้งหน้ากับไลฟ์สดนะครับของ AEY Auto Import นะครับวันนี้กล่าวคำว่าสวัสดีนะฮะเราเจอกันบ๊ายบาย